สวัสดีครับผม วันนี้บังเก่งรถขุดนะครับ ก็ได้มาอัปเดตนะฮะ งาน ทำทางชายแดนทางจังหวัดตราดนะครับ ตอนนี้ รถแทรกเตอร์ของพี่ทหารก็กำลังเคลียร์นะตรงที่ไหนที่ยังไม่เข้า ยังไม่ถึงหลักเขตนะครับ ตรงนี้ก็กว้างออกข้างละ10 เมตรนะครับ ผมนี่มันจะมีหลักอยู่นะฮะนี่ หลักไป10 เมตรนะครับ ทีนี้ก็ยังไม่ถึงนะรถแทรกเตอร์ก็มาปรับให้ได้นะครับ ผมตอนนี้นะฮะก็ มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทหารเพื่อนๆชาวรถขุดนะครับ ผมทางจังหวัดตราดทางชายแดนทางจังหวัดตราดนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่มาเผยแพร่ภาพนะครับ การทำงานของ พี่ๆทหารของเรานะว่าลำบากแค่ไหนอุปสรรคเยอะแค่ไหนนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ หลายขั้นตอนนะฮะ ก็ได้รับเกียรติจากพี่ กิตติพัฒน์นะครับ ผมทางจังหวัดตราดของเรานะครับ ให้เข้ามาถ่ายทำนะฮะเข้ามาถ่ายคลิปได้นะครับ เพื่อนำเสนอให้เพื่อนๆ FC ทุกคนได้รับชมนะว่าความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับว่า ขาดเหลืออะไรก็เดี๋ยวจะทำคลิป บอกกล่าวกันว่าอนาคต นะทำไปถึงบ้าน สามหลังแล้ว เราจะ ทำยังไงกันต่อนะครับ ว่าเราจะยึดคืนได้ไหมหรือยังไง หรือจะมีลู่ทางยังไงนะครับ ในการยึดคืน อันนี้ผมก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะเรื่องนั้น ผมขอแค่มา ถ่ายคลิปให้ FC รับชมนะว่าการทำงานของพี่ทหารเขาลำบากแค่ไหน แล้วก็ เอารถขุดนะหนูนะครับเอารถขุดทางจังหวัดตราดนะครับตรงนู้นนะ เอารถขุดทางจังหวัดตราดของเรานะครับ ที่มาช่วยกันทำนะครับผม นะฮะก็ อันนี้ก็จะเป็นรถพี่ทหารนะรถแทรกเตอร์นะครับ เป็นเกียร์รถหุ้มเกราะนะครับผมเป็นรถหุ้มเกราะ อันนี้ รถหุ้มเกราะนะฮะ เราก็ต้องอยู่ห่างๆนะฮะ เพราะว่า มันก็ เป็นอะไรที่อันตรายอยู่พอสมควรนะเพื่อน โอ้ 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 นี่เจอหุ้มเกราะเข้าไปครับนี่ ดันกระจุยกระจายหมดเลยนี่ไม่เหลืองานนี้ เป็นกำลังใจให้ครับพี่ทหารครับผมลุยครับสู้แผ่นดินเรา กำลังเหลือเฟือเลยครับ นี่ผมชอบมากเลยเนี่ยแทรกเตอร์เนี่ย แทรกเตอร์D8ครับผม นี่ อู้ นี่ ใครทำไม่ได้แทรกเตอร์ทำได้ครับ งานหนักแค่ไหนก็ ดันกระจุยกระจายหมดนะฮะ อันนี้คือปรับให้มันได้แนวนะครับผมได้แนว80 เมตรนะครับผม10 เมตร เดี๋ยวมาดูนะ ดูกันยาวๆกันไปเลยครับผมบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับรถแทรกเตอร์นะครับผม บางคนอาจจะไม่เคยเห็นรถแทรกเตอร์นะ หินนะหินนะหิน หิน โอ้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  โอ้ลูกพี่ โอ้โอ้ โอ้ นี่ โอ้เกือบตกหลุมเมื่อกี้ครับ โอ้ เกือบตกหลุมตรงนี้เลย กำลังเขาเหลือเฟืออยู่แล้วนะงานนี้ นี่ถนนแห่งความมั่นคงทางจังหวัดตราดนะครับผม ถนนชายแดนทางจังหวัดตราดนะครับถนนแห่งความมั่นคงเร่งด้วยช่วยกันนะครับ โอ้ ดูนะกำลังดีมากเลยนะ โอ้กำลังดันดีมากเลย มหาศาลเลยกำลัง โอ้หินก้อนนี้นี่มาเกะกะเหลือเกินครับหินก้อนนี้ เดี๋ยวจัดพี่ใหญ่จัดเลยพี่ใหญ่ เดี๋ยวให้พี่ใหญ่จัดก่อน พลุ อู้อู้ อู้ อู้ อู้เดี๋ยว อู้ อุ้ย โอ้ เพื่อน ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น อู้ไม่ขึ้นครับ ก้อนใหญ่มากเลย โอ้ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ อู้ อู้ อู้แตก แตกแล้วครับผม อู้แรงมากเลยนะอู้แทรกเตอร์ อู้สุดยอดเลย นี่ เดี๋ยวหาลายก่อนหาลายก่อน เดี๋ยวหาลายก่อนหาลายก่อน งัดขึ้นเลย พี่ใหญ่ของเรา เดี๋ยวดูพี่ใหญ่ของเราทำยังไงครับ กลับลำก่อนกลับลำก่อน เดี๋ยวมาดูลุ้นนะ นี่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะเอาขึ้นได้ไหม หินก้อนเริ่มเลย เริ่มเทิมเลยครับผม เดี๋ยวเจาะเลยเจาะเลย เจาะเลย